สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Cartoon Channel เช่นเคย วันนี้เรามีการทดลอง เราจะมาทดลอง เอ่อ นี่เห็นตุ๊กตาไหมตุ๊กตา เราจะไปฝังดิน โดยที่ใส่กล่องใส่กล่องนี้เลย ใส่กล่องนี้ ใส่กล่องเหล็ก เพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้ตัวอะไรเข้าไปได้เลย เราจะไปลงมือเริ่มกันดีกว่า ติดละ ต่อไปเราจะเริ่มไปขุดตรงนู้นดีกว่า ไปขุดตรงนู้นตรงเราคิดว่าไปตรงต้นกล้วยก็น่าจะดีนะ ดีไหมทุกคน ต้นกล้วยมันจะได้จำง่ายดีแบบว่าหนึ่งปีเราจะมาขุดดูอีกรอบนึงอะนะ ตรงไหนดีล่ะ ตรงไหนดีล่ะ ตรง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  ตรง ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ง่ายๆเลย มันจะขุดลงไหมเนี่ย มันก็มีอะไรมาขุดด้วยสิ มันแข็งเกินไป อ่าต้องเป็นตรงทรายหน่อย ลองมาแถวๆนี้ดู แถวๆอื่นดูแล้วกัน อืม เดี๋ยวเราขอไปหาเสียม หาเสียมหาจอบแป๊บนึง ไม่นานไม่นานโอเคทุกคนเราได้จอบแล้ว <laughs> ทุกคนเราได้จอบแล้ว มาพร้อมละ ในการดำเนินการ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนเขามีรถผ่านเราไง เราก็เลยต้องแบบว่าทำตัวแบบเกิดขึ้น เดี๋ยวเขางงว่าเราทำอะไร โอเค ไปเรื่อยๆ แป๊บนึงนะทุกคนเราจะ ลองใส่ดูก่อน ว่ามันใส่ได้หรือยัง อุ้ย คุณ อีกนิดนึงก็จะได้แล้ว เราคิดว่ามันน่าจะได้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลองกบดูแล้วกัน โอเค ทุกคนเราจะมากบกัน ทุกคนตอนนี้เราแบบว่า ขุดมา เรากบแล้ว มันก็ไม่ค่อยได้อยู่ในดินหรอก เราขุดไม่เยอะไม่ลึก เอาเป็นแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีปีหน้าเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคน นู่น เสร็จละ เรียบร้อยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอกลับ <laughs> อย่ามาเข้าเฟรมปิดคลิปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย นะครับ บ๊ายบาย